ถ้าอยากให้โลกภายนอกดีขึ้น เริ่มจากเสียงภายในก่อน ลองคิดดูดีๆว่าในแต่ละวัน ใครกันแน่ที่พูดกับเรามากที่สุด ไม่ใช่เจ้านายไม่ใช่แฟนไม่ใช่เพื่อนและไม่ใช่ใครอื่น แต่คือตัวเราเอง เสียงในหัวของเรานี่แหละที่พูดอยู่ตลอดเวลาบางครั้งก็ให้กำลังใจแต่หลายครั้งกลับซ้ำเติม หลายคนตกอยู่ในชีวิตที่วุ่นวายเหนื่อยล้าหรือหมดไฟ เพราะเขาลืมไปว่า วิธีที่เราพูดกับตัวเอง นั้นทรงพลังมากกว่าที่คิด เสียงภายในสามารถเปลี่ยนพลังงานชีวิตได้ทั้งวัน มันสามารถเปลี่ยนแปลงอารมณ์ความมั่นใจ การตัดสินใจ และแม้แต่อนาคตของชีวิตเรา และสิ่งที่น่าทึ่งคือแค่คุณพูดกับตัวเอง ให้ถูกวิธี โลกทั้งใบก็เปลี่ยนได้ วันนี้ The Power Mind จะพาคุณไปรู้จักกับ เจ็ด วิธีพูดกับตัวเองที่จะเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ ชีวิตเบิกบานขึ้นแข็งแรงขึ้นมีความสุขมากขึ้น มาเริ่มที่วิธีแรกกันเลยครับ ข้อที่หนึ่งเปลี่ยนจากคำถามว่าทำไมมันยากจัง เป็น ฉันจะผ่านมันไปยังไงดีนะ เสียงแรกที่เรามักได้ยินในวันที่แย่คือคำว่าทำไมชีวิตมันลำบากแบบนี้นะ อีกแล้วเหรอโดนอีกแล้ว มันคือคำถามที่ดูเหมือนแค่ระบาย แต่จริงๆแล้วมันบั่นทอนกำลังใจอย่างเงียบๆ การตั้งคำถามกับตัวเองแบบนี้จะพาเราเข้าโหมดเหยื่อเหมือนเราโดนเล่นงานโดนกระทำและไม่มีทางออก แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนคำถามใหม่จากทำไม ไปเป็นอย่างไร ทำไมงานนี้มันเครียดนักวะ ฉันจะจัดการความเครียดนี้ยังไงให้ดีขึ้น แค่เปลี่ยนคำถามประตูของทางออกก็จะเริ่มเปิด เสียงในหัวเราจะเปลี่ยนจากตัดพลังเป็นสร้างพลัง ตัวอย่างสถานการณ์ สมมุติว่าคุณเพิ่งโดนหัวหน้าตำหนิเรื่องงานที่คุณตั้งใจทำสุดๆ เสียงในหัวอาจเริ่มว่า เราไม่เก่งพอหรอก ทำไมเขาไม่เข้าใจเราเลย หากปล่อยให้เสียงแบบนี้วนซ้ำ ไม่แค่วันนั้นจะพังแต่พลังในใจคุณจะลดลงเรื่อยๆ แต่ถ้าคุณฝึกพูดกับตัวเองว่า โอเคเราอาจพลาดแต่เราจะเอาโอกาสนี้มาเรียนรู้อะไรได้บ้าง มีอะไรที่เราทำได้ดีขึ้นครั้งหน้า แบบนี้คุณยังคงควบคุมสถานการณ์ได้ไม่ปล่อยให้คำคนอื่น นิยาม ความสามารถของคุณ และสิ่งสำคัญที่สุดคือคุณยังรักตัวเองอยู่ ผลลัพธ์เปลี่ยนวิธีคิดเท่ากับคุณได้เปลี่ยนเส้นทางชีวิต เมื่อคุณเปลี่ยนจากคำถามแบบทำไมชีวิตฉันแย่จัง มาเป็นฉันจะก้าวผ่านมันไปยังไงดี มันจะเปิดประตูให้คุณเข้าโหมด แก้ปัญหา แทนจมปัญหา นี่คือเทคนิคที่โค้ชระดับโลกใช้เสมอไม่ว่าจะกับนักกีฬา ซี อี โอ หรือนักแสดงชื่อดัง เพราะความแตกต่างระหว่างคนที่ล้มเหลวกับคนที่สำเร็จไม่ใช่ที่ปัญหา แต่คือเขาพูดกับตัวเองยังไง เวลาปัญหาเข้ามา ถ้าคุณฝึกวิธีนี้จนเป็นนิสัยเสียงในหัวของคุณจะกลายเป็นเพื่อนคู่คิด ไม่ใช่ศัตรูที่คอยฉุดคุณไว้ จำไว้เลยครับ เปลี่ยนคำถามเปลี่ยนพลังชีวิต ไม่ต้องรอให้ใครมาให้กำลังใจ แค่เราพูดกับตัวเองให้ถูกชีวิตเราก็ดีขึ้นได้ ข้อที่สอง พูดให้กำลังใจตัวเองแบบไหน ถึงไม่หลอกตัวเองแต่ช่วยให้ลุกขึ้นได้จริง เวลาเราเจอความผิดหวังความล้มเหลวหรือวันแย่ๆ หลายคนพยายามพูดปลอบใจตัวเอง แต่สุดท้ายกลับรู้สึกว่ามันไม่ช่วยอะไรเลย พูดไปก็รู้ว่ามันไม่จริง พูดแล้วก็ยังรู้สึกแย่อยู่ดี ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะการพูดให้กำลังใจตัวเองไม่ใช่การพูดลอยๆแบบโลกสวย แต่คือการสร้างพื้นที่ปลอดภัยในใจ ให้เราได้ตั้งหลักใหม่อย่างจริงจัง ความเข้าใจผิดที่ทำให้กำลังใจไร้พลัง คนส่วนใหญ่มักพูดกับตัวเองแบบนี้เวลาเจอเรื่องแย่ ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ทุกอย่างจะดีเองแหละ ซึ่งฟังดูดีแต่ถ้าใจคุณยังเจ็บ ยังไม่เข้าใจยังไม่ยอมรับความจริง คำพูดเหล่านี้จะกลายเป็นแค่เสียงกล่อมที่ฟังแล้วหลอกตัวเอง ทางที่ดีกว่าคือ ให้คุณพูดกับตัวเองแบบจริงใจ มีเหตุผล และมีพลังในการเดินต่อ วิธีพูดกับตัวเองให้มีกำลังใจ แบบไม่หลอกตัวเอง ยอมรับความจริงก่อน เริ่มจากพูดตรงๆกับตัวเองว่า ใช่เราผิดหวังจริงๆ มันไม่ง่ายเลยที่จะผ่านเรื่องนี้ การยอมรับความจริงคือการปลดล็อกอารมณ์ เพราะถ้าคุณไม่ยอมรับ คุณก็จะจัดการมันไม่ได้ เตือนตัวเองว่า ฉันเคยผ่านอะไรมาแล้วบ้าง ครั้งก่อนฉันก็เคยล้มแต่ฉันก็ผ่านมาได้ ฉันไม่ใช่คนสมบูรณ์แบบแต่ฉันพัฒนาได้เสมอ พูดจากประสบการณ์ของตัวเองจะช่วยให้คำพูดดูจับต้องได้มากกว่าคำพูดโลกสวย พูดสิ่งที่ลงมือทำได้จริง วันนี้เราอาจจะยังไม่ไหวแต่พรุ่งนี้จะเริ่มใหม่อีกครั้ง แค่เราลุกจากเตียงวันนี้ได้ก็คือชัยชนะเล็กๆแล้ว อย่าพูดอะไรที่ตัวเองยังไม่เชื่อ ให้พูดแค่สิ่งที่พอจะขยับได้ แล้วค่อยๆเติมกำลังใจขึ้นเรื่อยๆ ตัวอย่างสถานการณ์ สมมุติว่าคุณสอบไม่ผ่านในรอบสัมภาษณ์งานที่รอคอยมานาน เสียงในหัวคุณเริ่มพูดว่า เราไม่ดีพอหรอก ชีวิตมันไม่มีทางเป็นอย่างที่หวังหรอก ถ้าปล่อยไว้แบบนี้ใจจะพังลงเรื่อยๆ แต่คุณสามารถตั้งสติแล้วพูดกับตัวเองว่า ใช่เราผิดหวังมาก และเราหวังไว้เยอะแต่การสอบไม่ผ่านไม่ได้แปลว่าเราห่วย ครั้งนี้ไม่สำเร็จแต่เราก็ได้ฝึกอีกครั้ง และเรายังมีสิทธิ์พัฒนาให้ดีกว่าเดิม การพูดแบบนี้ไม่ได้หลอกตัวเองว่าทุกอย่างโอเค แต่มันคือการยืนอยู่กับความจริงแล้วเลือกมองไปข้างหน้า ผลลัพธ์ เมื่อกำลังใจมาจากสติไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆ ถ้าคุณฝึกพูดกับตัวเองแบบนี้ในวันที่อ่อนแอ คุณจะเริ่มมีพื้นที่ภายในใจที่ปลอดภัยไม่ว่าข้างนอกจะวุ่นวายแค่ไหน คุณจะไม่ต้องพึ่งให้ใครมาเข้าใจเสมอไป เพราะคุณกลายเป็นที่พักใจให้กับตัวเองได้ คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้ม แต่คือคนที่ล้มแล้วพูดกับตัวเองอย่างมีพลังจนลุกขึ้นมาใหม่ได้ทุกครั้ง และเสียงแบบนี้คุณสร้างขึ้นได้เองไม่ต้องรอใคร สรุปในข้อที่สองนี้คือ อย่าพูดให้กำลังใจแบบโลกสวย แต่ให้พูดจากความจริงแล้วค่อยๆขยับไปข้างหน้า เพราะกำลังใจที่มีพลังจริงต้องเริ่มจากสติไม่ใช่คำปลอบใจปลอมๆ ข้อที่สามเลิกด่าตัวเองเปลี่ยนเป็นพูดแบบเพื่อนรัก ลองนึกถึงเพื่อนสนิทของคุณที่กำลังเจอปัญหาเขาทำผิดพลาดเจอความล้มเหลว คุณจะพูดกับเขาว่าอะไร แกนี่โง่จริงๆเลย ทำไมถึงห่วยขนาดนี้วะ แน่นอนคุณไม่พูดแบบนั้นหรอก แต่แปลกใช่ไหม เวลาตัวเองพลาดนิดเดียวกลับพูดกับตัวเองแบบนั้นได้ตลอดเวลา เสียงที่ว่า โง่จริงๆเลยนะเรา ดูสิคนอื่นเขาทำได้หมด เรานี่อะไรนักหนา คำพูดพวกนี้ฟังดูเหมือนจะช่วยให้เรารู้สึกผิดและเปลี่ยนแปลง แต่ความจริงคือมันกำลังกัดกินความมั่นใจเราทีละนิดแบบไม่รู้ตัว คำพูดคือรูปแบบหนึ่งของการปฏิบัติต่อตัวเอง คุณอาจไม่ได้ตบหน้าตัวเองแต่ถ้าคุณด่าตัวเองทุกวัน จิตใจคุณก็เหมือนโดนทำร้ายอยู่ตลอดเวลา วิธีที่คุณพูดกับตัวเองในหัวจะหล่อหลอมความเชื่อว่า ฉันเป็นคนแบบไหน และเมื่อคุณพูดแย่ๆกับตัวเองบ่อย เข้ามันจะกลายเป็นความจริงในสายตาคุณ สิ่งนี้อันตรายมาก เพราะมันจะค่อยๆทำให้คุณ ไม่กล้าเริ่มใหม่ ไม่เชื่อในคุณค่าและความสามารถของตัวเอง หลีกเลี่ยงโอกาสดีๆ เพราะคิดว่า เราคงทำไม่ได้อยู่ดี เปลี่ยนเสียงด่าเป็นเสียงเข้าใจ มาลองเปลี่ยนวิธีพูดกับตัวเองให้เหมือนคุณพูดกับเพื่อนรักดู แทนที่จะพูดว่าทำไมฉันโง่อย่างนี้ เปลี่ยนเป็นโอเคมันอาจจะพลาดแต่มันก็แค่ความผิดพลาดไม่ใช่ตัวตนของฉันทั้งหมด แทนที่จะพูดว่าฉันไม่เคยทำอะไรได้ดีเลย ให้พูดว่าแม้วันนี้จะยังไม่ดีพอแต่มันคือก้าวเล็กๆที่จะพาฉันไปไกลกว่านี้ การพูดแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าไม่รับผิดชอบ แต่เป็นการรับผิดชอบอย่างมีเมตตาและเปิดโอกาสให้ตัวเองเติบโต ตัวอย่างสถานการณ์ สมมุติว่าคุณกำลังลดน้ำหนักแต่เผลอกินบุฟเฟ่ตอนเย็น พอกลับบ้านเสียงในหัวเริ่มมา เลิกเถอะไม่มีทางผอมได้หรอก กินแบบนี้เห็นเห็นอยู่แล้วว่าห่วย แต่ถ้าคุณเปลี่ยนเสียงในหัวให้เหมือนเพื่อนรักพูดว่า เฮ้ไม่เป็นไรนะมันแค่หนึ่งมื้อพลาดมื้อหน้าค่อยกลับมาใหม่ การเปลี่ยนแปลงไม่ได้วัดจากมื้อเดียวแต่วัดจากความต่อเนื่องต่างหาก แบบนี้คุณจะไม่รู้สึกแย่กับตัวเอง และที่สำคัญคือคุณจะไม่ล้มเลิกง่ายๆ นั่นแหละคือพลังของคำพูดที่มีเมตตาต่อตัวเอง ผลลัพธ์เมื่อคุณเปลี่ยนจากผู้พิพากษาเป็นเพื่อนที่เข้าใจ เสียงที่ด่าตัวเองอาจทำให้คุณรู้สึกถูกลงโทษ แต่เสียงแบบนั้นไม่มีใครอยากอยู่กับมันนานๆ และถ้าคุณใช้ชีวิตกับเสียงแบบนี้ทุกวันหัวใจก็จะอ่อนล้าเกินจะสู้ต่อ แต่ถ้าคุณเริ่มพูดกับตัวเองแบบเพื่อนรัก คุณจะเริ่มมีพลังมากขึ้นทุกวันกล้าลุกขึ้นใหม่ โดยไม่รู้สึกผิด และที่สำคัญคุณจะกลายเป็นแหล่งพลังใจที่เข้มแข็งที่สุดสำหรับตัวเอง จงจำไว้ เลิกพูดกับตัวเองเหมือนศัตรูเปลี่ยนมาเป็นเพื่อนรักที่เข้าใจและพร้อมอยู่เคียงข้าง ข้อที่สี่ ใช้คำพูดเพื่อสร้างภาพในใจว่าชีวิตเราเป็นแบบที่อยากให้เป็น เราจะไม่มีทางไปถึงเป้าหมาย ถ้าแม้แต่ในหัวเรายังไม่เห็นภาพนั้นเลย ประโยคนี้อาจฟังดูธรรมดาแต่จริงมาก คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมักมีจุดร่วมอยู่อย่างหนึ่งคือ พวกเขาเห็นภาพตัวเอง ประสบความสำเร็จ ในหัวก่อนที่มันจะเกิดขึ้นจริง แล้วภาพในหัวนั้นเกิดจากอะไร เกิดจากคำพูด คำพูดที่เราพูดกับตัวเองทุกวันจะค่อยๆวาดภาพในใจ และภาพนั้นจะกลายเป็นแม่เหล็ก ดึงดูดการกระทำทัศนคติ และพลังงานให้ตรงกับภาพที่เราสร้างขึ้น สมองไม่แยกความต่างระหว่างจริงกับจินตนาการ วิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วว่า สมองของเราตอบสนองต่อภาพในหัวเหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริง เช่นนักกีฬาระดับโลกหลายคนใช้การนึกภาพตัวเองแข่งขันและชนะซ้ำๆในหัว แม้ยังไม่ได้ลงสนามจริงสมองและร่างกายก็ตอบสนองเหมือนซ้อมไปแล้ว คุณเองก็สามารถทำแบบเดียวกันได้ แค่เริ่มจากพูดกับตัวเองว่า ฉันกำลังกลายเป็นคนที่มั่นใจมากขึ้นทุกวัน ฉันเห็นภาพตัวเองทำงานที่รักมีความสุขและประสบความสำเร็จ ฉันกำลังใช้ชีวิตในแบบที่ฉันเลือก คำพูดแบบนี้จะค่อยๆสร้างภาพชีวิตใหม่ในใจคุณ และเมื่อภาพนั้นชัดขึ้นชีวิตจริงของคุณก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปตามนั้น ตัวอย่างสถานการณ์ สมมุติว่าคุณอยากมีชีวิตที่มั่นใจขึ้นมีรายได้ดีและมีเวลาให้ครอบครัว แต่ตอนนี้ชีวิตยังติดขัดทำงานที่ไม่ชอบรายได้ไม่พอและเหนื่อยล้า หากคุณพูดกับตัวเองทุกวันว่า ชีวิตฉันก็เป็นแบบนี้แหละไม่มีทางเปลี่ยนได้หรอก คนแบบฉันไม่มีวันประสบความสำเร็จ คำพูดพวกนี้จะทำให้ภาพในหัว มืดมัวเต็มไปด้วยข้อจำกัด และสมองจะทำหน้าที่ยืนยันภาพนั้น ด้วยการพาเราไปทำสิ่งที่ยิ่งทำให้ชีวิตวนอยู่ที่เดิม แต่ถ้าคุณเริ่มเปลี่ยนคำพูดวาดภาพใหม่ในใจเช่น ฉันยังไม่ถึงจุดนั้นแต่ฉันกำลังเข้าใกล้มันมากขึ้นทุกวัน ฉันเริ่มเห็นตัวเองใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมีอิสระและเต็มไปด้วยพลัง ภาพในหัวคุณจะค่อยๆ เปลี่ยน คุณจะเริ่มมองเห็นโอกาสที่เคยมองไม่เห็น กล้าทำสิ่งใหม่ที่เคยไม่กล้า และค่อยๆสร้างชีวิตตามภาพนั้นขึ้นมาได้จริง เทคนิคฝึกสร้างภาพในใจด้วยคำพูด หนึ่ง เลือกหนึ่งภาพชีวิตที่คุณอยากเป็นที่สุด เช่นสุขภาพดีรายได้มั่นคงมีเวลาว่างหรือเป็นคนที่มั่นใจ สอง พูดกับตัวเองวันละสามครั้งด้วยคำพูดที่สอดคล้องกับภาพนั้น เช่น ฉันเป็นคนที่รักสุขภาพกำลังดูแลร่างกายตัวเองอย่างดี ฉันกำลังสร้างรายได้จากงานที่รักและมันจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ สาม พูดด้วยความรู้สึกเชื่อจริง ไม่ใช่แค่ท่องจำ ใส่อารมณ์ลงไปให้สมองรู้สึกว่ามันจริง ผลลัพธ์เมื่อคุณเห็นภาพใหม่ คุณจะเริ่มเดินไปทางใหม่ คนที่ไม่เห็นภาพในใจว่าชีวิตจะดีขึ้น ต่อให้มีโอกาสอยู่ตรงหน้าก็ไม่กล้าคว้า เพราะเขาเชื่อไปแล้วว่าตัวเองไม่เหมาะกับความสำเร็จ แต่ถ้าคุณเริ่มเปลี่ยนคำพูดพูดแบบคนที่เชื่อในตัวเอง พูดเหมือนคนที่กำลังเดินไปหาความสุข คุณจะเปลี่ยนจากคนที่ใช้ชีวิตไปวันๆ เป็นคนที่ออกแบบชีวิตได้จริง ใช้คำพูดเพื่อสร้างภาพชีวิตในหัวแล้ว ชีวิตจริงจะเดินตามภาพนั้นเอง ข้อที่ ห้า พูดคำว่า ยัง เพื่อเปิดประตูของการพัฒนา เคยรู้สึกไหมว่า เวลาพูดกับตัวเองว่า เราทำไม่ได้ หรือเราไม่เก่งเรื่องนี้เลย มันเหมือนปิดประตูใส่หน้าตัวเองทันที แต่แค่เติมคำสั้นๆคำเดียวเข้าไป ฉันทำไม่ได้ ฉันยังทำไม่ได้ ความรู้สึกจะเปลี่ยนทันที คำว่ายังคือคำทรงพลัง ที่ช่วยเปิดประตูแห่งความเป็นไปได้ให้กับชีวิต มันเป็นคำที่ยืนยันว่า แม้วันนี้เราจะยังไม่เก่ง ยังไม่สำเร็จ ยังไม่เข้าใจ แต่เราสามารถพัฒนาได้ในวันหนึ่ง คำว่ายังเปลี่ยนกรอบความคิดของคุณโดยตรง ในเชิงจิตวิทยาคำว่ายังเป็นส่วนหนึ่งของ growth mindset หรือกรอบความคิดแบบเติบโต คนที่มี growth mindset จะเชื่อว่า ทักษะความสามารถและความสำเร็จสามารถพัฒนาได้ด้วยความพยายามและการเรียนรู้ ตรงกันข้ามกับ Fixed Mindset ที่เชื่อว่า ฉันเป็นแบบนี้แหละเปลี่ยนไม่ได้ แล้วความต่างมันอยู่ตรงไหน คนที่พูดว่าฉันไม่เก่งภาษาอังกฤษ จะไม่มีทางพัฒนาถ้าไม่เปลี่ยนกรอบความคิด แต่ถ้าเขาพูดว่า ฉันยังไม่เก่งภาษาอังกฤษ แปลว่าเขาเปิดใจพร้อมเรียนรู้และพัฒนา ซึ่งความคิดแบบนี้จะส่งผลโดยตรงกับการกระทำที่ตามมา ตัวอย่างสถานการณ์ สมมุติว่าคุณเริ่มเรียนรู้การทำธุรกิจออนไลน์ พอลองทำโฆษณาแล้วไม่ได้ผลขายไม่ได้เลย คุณเริ่มรู้สึกว่าฉันไม่เก่งด้านนี้ ถ้าคุณพูดกับตัวเองแบบนั้นบ่อยๆ คุณจะเริ่มท้อไม่อยากเรียนไม่อยากลองอีกแล้ว เพราะคุณเชื่อไปแล้วว่าคุณไม่มีทางทำได้ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนคำพูดเป็น ตอนนี้ฉันยังไม่เก่งเรื่องนี้แต่ฉันกำลังเรียนรู้ ฉันยังไม่เห็นผลลัพธ์แต่ฉันกำลังขยับเข้าใกล้มัน คำว่ายังจะช่วยให้คุณมีแรงเดินต่อ ไม่รู้สึกแพ้และไม่รู้สึกหมดหวังง่ายๆ วิธีฝึกใช้คำว่ายังเพื่อเปลี่ยนชีวิต หนึ่ง สังเกตคำพูดลบๆที่คุณใช้บ่อย เช่น ฉันไม่มั่นใจเลย ฉันทำไม่ได้แน่ๆ ฉันไม่เหมาะกับเรื่องนี้หรอก สอง เติมคำว่ายังเข้าไปอย่างมีสติ ฉันยังไม่มั่นใจ ฉันยังทำไม่ได้แต่ฉันจะฝึกเพิ่ม ฉันยังไม่เข้าใจแต่ฉันกำลังพยายาม และสุดท้ายคือพูดซ้ำให้สมองจดจำว่าทุกอย่างคือพัฒนาได้ และในแต่ละวันเมื่อคุณเริ่มเก่งขึ้นจริงๆ สมองจะเริ่มเชื่อว่าคำพูดแบบนี้มีพลังจริง ผลลัพธ์ จากหมดหวังกลายเป็นเริ่มหวัง คำพูดแค่คำเดียว อาจเป็นเหมือนกุญแจดอกเล็กๆที่ไขประตูแห่งโอกาสใหม่ในชีวิต คนที่ล้มเหลวหลายครั้งไม่ใช่เพราะเขาไม่เก่ง แต่เพราะเขาเชื่อว่าตัวเองไม่มีทางเก่งได้ ในขณะที่คนที่สำเร็จส่วนใหญ่ ก็เริ่มต้นจากความไม่รู้ความกลัวและความไม่มั่นใจ แต่เขาใช้คำว่ายังเป็นพลังในการเดินหน้าและวันนี้คุณก็เลือกได้ว่าจะพูดกับตัวเองแบบไหน เติมคำว่ายังเข้าไปในทุกข้อจำกัดของตัวเองแล้ว คุณจะเปลี่ยนจากคนที่หมดหวังเป็นคนที่มีความหวังเสมอ ข้อที่ หก พูดกับตัวเองทุกเช้าเพื่อกำหนดทิศทางของวัน เช้าแต่ละวันคือจุดตั้งต้นของพลังชีวิต เหมือนการเขียนโปรแกรมให้สมองว่าจะเล่นบทไหน ตลอดทั้งวันนั้น หากตื่นมาพร้อมเสียงในหัวที่ว่า วันนี้เหนื่อยแน่เลย ไม่อยากลุกไปทำงานเลย ไม่รู้จะต้องเจอปัญหาอะไรอีก ไม่แปลกที่วันนั้นจะเต็มไปด้วยความรู้สึกถอดใจเบื่อหน่าย หรือแม้แต่หมดไฟ แต่หากคุณเปลี่ยนคำพูดในหัวใหม่ ตั้งแต่ยังไม่ลุกจากเตียง พูดกับตัวเองด้วยถ้อยคำสร้างพลัง วันนี้ฉันจะเลือกมองหาเรื่องดีๆ ฉันพร้อมรับมือทุกอย่างที่เข้ามา แค่ได้มีชีวิตอีกวันก็คือของขวัญแล้ว เพียงเท่านี้คุณจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงทันที เหมือนสมองถูกตั้งโหมด่าให้พร้อมทำสิ่งดีๆตลอดวัน ทำไมการพูดกับตัวเองยามเช้าจึงสำคัญมาก เพราะช่วงเช้าคือช่วงเวลาที่สมองเปิดรับคำสั่งได้ดีที่สุด คลื่นสมองช่วงตื่นนอนจะยังอยู่ในระดับอัลฟา ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับตอนทำสมาธิ คำพูดที่เรารับเข้าในช่วงนี้จะซึมลึกลงในจิตใต้สำนึกง่ายกว่าปกติ พูดง่ายๆคือเช้าที่พูดลบเท่ากับวันทั้งวันอาจหม่นหมอง เช้าที่พูดบวกเท่ากับวันทั้งวันอาจสดใสและมีพลัง ตัวอย่างสถานการณ์ สมมุติว่าคุณมีนัดประชุมงานสำคัญตอนเช้า ตื่นขึ้นมาพร้อมความกังวลกลัวพูดผิดกลัวโดนตำหนิ หากคุณปล่อยให้เสียงในหัวพูดว่า ฉันจะพังแน่เลยวันนี้ พูดไม่รู้เรื่องอีกตามเคย คุณจะเริ่มวันด้วยความกลัวกระวนกระวายและไม่มีพลัง แต่ถ้าคุณฝึกพูดกับตัวเองแบบนี้ทันทีที่ตื่น วันนี้ฉันจะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดี ฉันเชื่อมั่นในสิ่งที่ฉันเตรียมมา ฉันไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่ฉันตั้งใจจริงและนั่นก็เพียงพอแล้ว คุณจะรู้สึกมั่นคงขึ้นพร้อมมากขึ้นและมีโอกาสสูงที่จะทำได้ดีจริงๆ ตัวอย่างประโยคดีๆที่ควรพูดกับตัวเองทุกเช้า วันนี้ฉันเลือกที่จะมีความสุขไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ทุกเหตุการณ์จะพาฉันเข้าใกล้เป้าหมาย ฉันมีคุณค่าแม้ในวันที่ยังไม่สำเร็จ วันนี้คือโอกาสอีกครั้งที่ฉันจะได้พัฒนาตัวเอง ฉันพร้อมแล้วที่จะเริ่มวันใหม่อย่างมีพลัง เลือกหนึ่งสองประโยคที่ใช่แล้วพูดทุกเช้าทันทีที่ตื่น พูดออกเสียงเลยยิ่งดีเพราะเสียงจะกระตุ้นความรู้สึกให้เชื่อจริง วิธีฝึกสร้างนิสัยพูดบวกตอนเช้า วางโพสต์อิทหรือกระดาษคำพูดดีๆไว้ข้างเตียง ตั้งเตือนมือถือด้วยข้อความสร้างแรงบันดาลใจ พูดคำบวกขณะล้างหน้าอาบน้ำหรือแต่งตัว ฟังคลิปเสียงที่มีคำพูดดีๆให้จิตซึมซาบความคิดบวกแต่เช้า การทำซ้ำทุกวันจะค่อยๆสร้างนิสัยแห่งพลัง และนิสัยนี้แหละที่จะกำหนดทิศทางชีวิตคุณในระยะยาว ผลลัพธ์คุณจะไม่ใช่เหยื่อของวันอีกต่อไป ก่อนหน้านี้คุณอาจปล่อยให้แต่ละวันพัดพาไปตามอารมณ์หรือสถานการณ์ มีเรื่องดีใจก็ยิ้มมีเรื่องเครียดก็ท้อ แต่เมื่อคุณฝึกพูดกับตัวเองดีๆตอนเช้า คุณจะกลายเป็นผู้นำของวันไม่ใช่เหยื่อของวันอีกต่อไป คุณจะมีพลังต้านความล้มเหลว มีภูมิคุ้มกันความเครียด และค่อยๆกลายเป็นคนที่สร้างวันดีๆได้ด้วยตัวเองทุกวัน จำไว้นะครับ เริ่มต้นวันด้วยคำพูดสร้างพลังแล้ว วันทั้งวันจะมีพลังตามคำพูดนั้น ข้อที่ เจ็ด พูดกับตัวเองตอนเจอปัญหาให้กลายเป็นคนที่ยืนได้ในทุกสถานการณ์ ไม่มีใครอยากเจอปัญหา แต่ไม่มีใครหนีปัญหาทั้งชีวิตได้เช่นกัน ทุกคนต้องเจอบางอย่างที่ไม่ได้ดั่งใจ บางอย่างที่เหนือการควบคุม หรือบางอย่างที่เจ็บจนพูดไม่ออก สิ่งที่ทำให้บางคนจมดิ่ง แต่บางคนกลับแข็งแกร่งขึ้น มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเขาเจอปัญหาอะไร แต่อยู่ที่ว่าเขาพูดกับตัวเองอย่างไรในช่วงเวลานั้น ช่วงที่เจอปัญหาสมองมักจะเล่นงานตัวเอง นี่เรามันล้มเหลวจริงๆ เราไม่ดีพอหรอก เราควรเลิกแล้วไม่ต้องพยายามอะไรอีก ไม่มีใครเข้าใจเราเลย เสียงแบบนี้ไม่ได้มาจากใครที่ไหน แต่มาจากตัวเราเอง หากคุณปล่อยให้เสียงนี้ดังขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่ขัดขืน มันจะค่อยๆกัดกินหัวใจและดึงคุณลงไปสู่ความมืด แต่ถ้าคุณรู้จักพูดกลับอย่างมีพลัง คุณจะกลายเป็นคนที่ยืนได้แม้อยู่ในสถานการณ์ที่ยากที่สุด ประโยคที่ควรพูดกับตัวเองเมื่อเจอปัญหา ฉันเจ็บก็จริงแต่ฉันจะไม่จมอยู่กับมัน มันไม่ใช่จุดจบมันแค่บทหนึ่งในชีวิต ทุกปัญหามีทางออกแม้ตอนนี้ฉันยังไม่เห็นมัน ฉันเคยผ่านเรื่องแย่กว่านี้มาแล้ว ฉันจะผ่านนี่ไปได้อีก คำพูดแบบนี้จะช่วยดึงคุณออกจากความคิดลบ เปลี่ยนจากการจมอยู่กับความรู้สึกไปสู่การลุกขึ้นมารับมือกับความจริง ตัวอย่างสถานการณ์ สมมุติว่าคุณโดนคนไว้ใจหักหลังอย่างเจ็บปวด คุณรู้สึกเหมือนความเชื่อใจทั้งหมดพังทลาย และคำพูดในหัวก็เริ่มมากวนใจ นี่ฉันโง่ขนาดนี้เลยเหรอ ทำไมใครๆก็ทำร้ายฉัน ฉันคงไม่ควรไว้ใจใครอีก ถ้าคุณปล่อยให้คำพูดแบบนี้วนซ้ำๆ คุณจะปิดใจและกลายเป็นคนที่ไม่เชื่อมั่นในอะไรอีกเลย แต่ถ้าคุณเปลี่ยนมาเป็น ฉันเสียใจแต่ฉันจะไม่ให้ความผิดครั้งนี้มาขังใจฉัน ฉันเรียนรู้แล้วและฉันจะแข็งแรงขึ้น การไว้ใจไม่ใช่ความผิดมันคือความกล้าหาญ เพียงเปลี่ยนวิธีพูดกับตัวเองความรู้สึกก็จะเปลี่ยน และเมื่อใจเริ่มฟื้นขึ้นคุณก็จะค่อยๆเห็นทางเดินข้างหน้าอีกครั้ง วิธีฝึกพูดกับตัวเองในยามเจ็บปวด หยุดฟังเสียงในหัวก่อนว่ากำลังพูดอะไรอยู่ ถ้าเสียงนั้นกำลังทำร้ายตัวเองให้คุณเตือนตัวเองว่าไม่จำเป็นต้องเชื่อทุกความคิด เขียนความคิดลงกระดาษ แล้วลองเขียนคำพูดตอบกลับแบบให้กำลังใจตัวเอง เช่นเขียนว่าฉันพังแล้วตอบกลับว่าใช่ แต่ฉันจะซ่อมตัวเองได้ พูดกับตัวเองหน้ากระจก ถึงแม้จะรู้สึกฝืนในตอนแรก แต่เสียงที่พูดออกมาจะสะเทือนใจคุณเอง มันคือการตอกย้ำว่า ฉันยังอยู่ตรงนี้และฉันจะไม่ยอมแพ้ ผลลัพธ์คุณจะกลายเป็นเพื่อนแท้ของตัวเอง หลายคนล้มเพราะไม่มีใครให้กำลังใจ แต่ที่จริงแล้ว ใครคนนั้นอาจไม่ต้องมาจากข้างนอก เขาอาจอยู่ในกระจก อยู่ในเสียงของคุณเอง เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะพูดกับตัวเองอย่างเข้มแข็ง แม้ในวันที่ไม่มีใครอยู่ข้างๆ คุณก็จะกลายเป็นคนที่ยืนได้ในทุกสถานการณ์ สรุปข้อสุดท้ายนี้คือเวลาที่เจอปัญหาอย่าปล่อยให้เสียงลบในหัวครอบงำ แต่จงลุกขึ้นมาพูดกับตัวเอง ให้เข้มแข็ง เพราะคุณคือคนเดียวที่ไม่ควรทอดทิ้งตัวเอง